สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Pak studio วันนี้อยู่กับรายการแนะนำมังงะน่าเก็บมาดูกันว่าวันนี้ผมจะนำมังงะอะไรมาเสนอทุกท่านนะครับผมงั้นถ้าเราพร้อมแล้วไปกันเลย แล้วก็นี่เลยมังงะที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ นี่แหละ มือขวา กับขาโจ๋ โอ้ยเหี้ยโต๊ะโคตรไก่ขยับนะขอขยับนะครับ นี่ครับผม วันนี้เป็นมังงะมือขวากับขาโจ๋นะครับ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะ ครับผมอันนี้เป็นผลงานของอาจารย์ คาซูโร่นะครับผม นี่ ครับผม แล้วก็ในมังงะนี้มีทั้งหมดนะครับ8เล่มจบ8เล่มจบ แล้วก็ ในมังงะนี้นะครับผม ในมังงะ ก่อนที่ <laughs> มีมังงะแล้วแน่นอนครับผมมันมีอนิเมะด้วยนะอนิเมะมีทั้งหมด12ตอนจบ สามารถหาดูได้ทาง True ID แบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะฟรีด้วยลองไปดูนะครับผมสนุกมากเลยเรื่องนี้ ครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่อง romantic comedy นะครับผม รักในโรงเรียนอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ สตูดิโอผู้สร้างอนิเมะนะครับผมคือสตูดิโอ เบียโรนะครับผมถ้าใครไม่รู้จักสตูเปียโรนะครับผม สตูเปียโรคือสตูที่ เคย ที่ทำครูพิเศษจอมป่วนรีบอน แล้วก็มีเรื่องบีสเทพมรณะ แล้วก็นี่คือขั้นตำนานของเปียโรเลยนะครับผมนั่นก็คือคนเก่งทะลุโลก โอ้นอกเรื่องนะ เราพักเรื่องศัตรูของเขาไปก่อนเรามาเข้าเรื่อง มังงะเราต่อ ในเรื่องมือขวาขาโจนะครับผม ในเรื่องตัวละครหลักๆเลยนะก็ประกอบไปด้วย มิโดริ มิโดริคือคนไหนไอตัวที่อยู่ที่มือเนี่ยแหละมิโดริ แล้วก็ตามด้วยเซจิ พี่หนุ่มวัวทองของเรา โคตรเท่เลยพี่ ตามด้วย ทาคาโกะนะครับผมคือเพื่อนสนิทของเซจินะครับ มีทาคาโกะแล้วก็มี โคตะแล้วก็มีชูอิจิเป็นรุ่นน้องของใครแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วลืมแล้วฮะมันนานแล้วเรื่องนี้ <laughs> แล้วก็ ในเรื่องนี้ก็มีพี่สาวของชูอิจินี่ครับผมเอ๊ะชูอิจิบอกว่า โทษไม่ใช่ชูอิจิ <laughs> เซจิก็เซจิขอโทษครับ เซจินะครับผมชื่อริน ซึ่งตัวละครหลักๆที่ดำเนินเรื่องนะครับผมมีด้วยกันประมาณเท่านี้นะครับที่หลักๆในการดำเนินเรื่อง ต้องขออภัยผมลืมบอกว่ามังงะของเรื่องนี้นะครับผมเป็นของ วิบูลย์กิจ What the fuck? ผมขอโทษด้วยผมลืมพูดเมื่อกี้ผมเลยมาพูดใหม่อีกรอบเนี่ย มังงะของเรื่องนี้นะครับผมเป็นของค่ายวิบูลย์กิจนะเมื่อเข้าสู่เรื่องย่อของเรื่องนี้กันนะครับเรื่องย่อของเรื่องนี้นั่นก็คือวันหนึ่งนะครับผม เซจิเด็กหนุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นอันธพาลหัวไม้ ได้ฉายาว่าหมาบ้าซาวามูระ วันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามือข้างขวาของเขา มันไม่ใช่มืออีกต่อไปแล้ว มือนั้นได้เปลี่ยนเป็น มิโดริเด็กผู้หญิงแสนน่ารักที่แอบรักเซจิข้างเดียวอยู่ตลอดเวลา3 ปี ส่วน เนื้อเรื่องหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ไปหาดูได้ทาง True ID นะครับผม เรามาดูลายเส้นข้างใน มังงะกันเล็กน้อยนะครับผมเรามาดูกันสักหน่อย ลายเส้นสวยงาม ลายเส้นนี้มันก็ ถ้าใครที่เคยดู ใครที่เคยดูอนิเมะแล้วมาเก็บมังงะนะครับ ลายเส้นก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ ครับ วันนี้เรื่องที่ผมนำมาก็เนี่ยครับมือขวาขาโจงั้น คลิปก็คงจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ